เฮ้ยยังไงก็ขอสีแดงก่อนนะเว้ย สีแดงสีแดงเอ้ย snipe snipe เย้เย้ อ้าว โอ้โหเปิดน้ำมันเปิดได้สีแดงนะ ผ่านวะ ขอดักร้อยเถอะ
โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Payday สอง นะฮะ อยู่กับผม private tv ครับ ก็หลังจากที่ฟีฟ่าปิดเซิร์ฟไปนานเลยนะฮะ ผมก็ กลับมาเล่น Payday อีกรอบนึงแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปปล้นธนาคารกันเนาะ โอเค เราจะไปปล้นด่านทองกันนะฮะ ปล้นทองในธนาคารนะ ระดับยากสุด โอเคครับผมมาแล้ว อันนี้ก็คือแผนแผนผังของ
Consider the punishment
ธนาคารนะ
and prepare accordingly
เราสามารถเลือก ได้ว่าเราจะเอาอะไรไปบ้าง
so that you can escape.
ผมจะเอากุญแจ
Your reputation for being punctilious is well deserved.
เผื่อว่า กรงห้อง อ่ากรงในห้องเซฟ ประตูห้อง มันจะมีประตูกรงเหล็กในตู้เซฟอยู่ฮะ เผื่อมันล็อกนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเจาะนะฮะ แล้วก็เอาคีย์การ์ดไป ด้วยเอาไว้เปิดห้องกล้อง
Good thinking.
ห้อง อ่า ห้อง ห้องยามที่ดูกล้องอะฮะ ห้อง security นะ แล้วผมก็จะเอา
Acquiring this asset is, in my opinion,
อ่ากล้อง วงจรปิดไปด้วย
a wise decision.
อันไหนดีวะ อันนี้แล้วกัน ก็คือเราจะสับ ถ้า ถ้ายามเดินผ่านกล้องนี่ เรา เราก็จะ จะสามารถเห็นยามได้เลยนะฮะ ที่ผมเอาไปก็คือกุญแจ คีย์การ์ด แล้วก็กล้อง แค่นี้
And now,
ส่วนของที่ผมใช้ก็มีปืน
we prosecute this plan.
ปืนอันนี้เนาะ แล้วก็ปืนลูกซองสั้น โอเค ระดับยากสุดนะฮะ หัวหก หกหัวกะโหลกเลยนะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เฮ้ย ยาม
You go have a look. I'll hang back.
Go on then. Call me when the fun begins.
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด
呼び出しを聞いた。
ผมไม่ได้ตั้งใจจะยิงประชาชนนะ
なんかの間違いだろ。こっちは異常ねえぞ。
แต่ผมเห็นยามพอดีผมต้องฆ่าก่อน โอเค ได้คีย์การ์ดมาพอดี ผมเมื่อกี้ลืมคุยเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาคีย์การ์ดเปิดห้องกล้องก่อนนะฮะ ไป ตอนนี้ก็เราเดินผ่านผ่านกล้องวงจรปิดได้ตามสบายแล้วนะฮะ
警報は間違いだ。すまない。本部。
คนที่ดูกล้องวงจรปิดไม่มีแล้ว
次にやったら腹切るわ。
เราก็จะสามารถปล้นได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะ ผม ผมเป็นสาย stealth นะ แบบว่าปล้นเงียบๆนะ ไม่ ไม่ใช่สายบูนะ ผมไม่ชอบบูเท่าไหร่
死体袋を配置。
เดี๋ยวผมเก็บกระเป๋าก่อน เอามาเก็บศพ โอเค เราเอาศพมาไว้ในห้องนี้ เฮ้ย มีใครเห็นด้วยวะ อ๋อ มียามอยู่ โอเค เก็บกระเป๋าไว้ให้หมด เผื่อเราต้องยิงยามอีกสองตัวเนาะ แล้วผมขอดูกล้องวงจรปิดแป๊บนึงนะ ตอนนี้ตำรวจอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่หนึ่งตัว เฮ้ยตำรวจไปข้างนอกตำรวจไปข้างนอก โอเค ผมต้องการที่จะฆ่าตำรวจตัวนี้นะฮะ โอเคฮะเรียบร้อย คือการฆ่าตำรวจแล้วเราต้องตอบวอลด้วยนะฮะ
ミスったわ。すまん。
ด่านหนึ่งฆ่าตำรวจได้สูงสุดสี่ตัวเนาะถ้ามากกว่านั้นมันจะมีพิรุษนะฮะ คนที่ตอบวอลกับเรามันจะสงสัยแล้วเฮ้ย ตำรวจคนนี้แม่งตัวปลอมแน่เลยมันจะสงสัย
監視カメラや。
ผมเอากระเป๋ามาทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค เหลือตำรวจอีกหนึ่งคนนะ เอาไงดี มันกำลังเดินมาทางนี้นะฮะอันนี้คือมันเดินผ่านกล้องนะ มันก็เลยขึ้นเป็นสีแดงๆอย่างนี้ เหลือตำรวจหนึ่งตัว
警備員。
ไงดีวะ ยิงยิงตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เว้ย ผมต้องฆ่าตำรวจตัวนี้นะฮะแล้วก็ เข้าไปปล้นนะถึงจะปล้นได้สะดวก เอาไงดีวะ เดี๋ยวมันจัดการไอ้ประชาชนสองคนนี้ก่อนนะ
ここにら
ต้องจับมันมัด มานี่ตามกูมานี่มึงอะเร็ว
ついてこんかい。
มานี่มานี่มานี่
ついてこんかい。行くで。
จะสังเกตได้ว่าตัวละครที่ผมเล่นมันจะพูดออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ ผมเอาตัวญี่ปุ่นมาเล่นนะตัวยากุซ่านะฮะ ชุดมันเท่ดิมันใส่สูทสีขาว
ついてこんかい。行くで。
อีกุเด
ほい。
เฮ้ย มาหมอบอยู่ตรงนี้
死にたないんやったら
เราเก็บแผ่นไม้ไปด้วยเอาไว้ปิดหน้าต่าง
賢ならんとな。
โอเคฮะ เราก็จะถึงความฝันแล้ว ก็ฆ่าตำรวจอีกตัวหนึ่งก็ผ่านแล้วฮะ อ้าวขึ้นมาพอดีเลยอ่ะ โอ้ยอย่างนี้ก็เสร็จเราดิ สุดยอดทำไมช่างง่ายอย่างนี้
あああ、テストテスト。本日は晴天なりって。
เราฆ่าตำรวจครบยังวะหนึ่งสองสามสี่โอเคครบแล้ว
<laughs> すまねえ、間違ってボタン押しちまった。<laughs> くそ。
ต่อไปเราก็ไปจัดการประชาชน ผมไม่ได้เอาปืนที่ยิงแล้วเสียงดังมานะ คือถ้ายิงแล้วเสียงดังอ่ะประชาชนมันจะลงไปหมอบกับพื้นเองนะฮะ เหมือนเราขู่ประชาชนอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้เอาปืนที่ยิงแล้วเสียงดังมานะผมจะขอฆ่าแล้วกัน ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินอยู่แล้วนะ อ่าประตูตรงนี้เปิดอยู่ โอเค ต้องจัดการพนักงานก่อนนะฮะเดี๋ยวมันกดปุ่มนิรภัย เราก็ไปจัดการข้างหลัง โอเค ตายซะให้หมด อ่าตรงนี้ไม่มี ยิงไม่โดน โอเค สองตัว ตัวข้างนอกเราจะไม่ยิงนะฮะ
くせくせんかい。
หมอบลง เออ พูดให้มันง่ายๆอย่างนี้หน่อยดิวะ
行くで。
มา ตามมา
一緒にこんかい。
เร็วมึงอะ ตามมา
ついてこんかい。
เร็วเร็ว
行くで。
อีกูเด
ほい。
เฮ้ย มานี่สิวะ
行くで。
มานี่
ほい。
มานี่แล้วใช่ไหมมันก็โหนเวหา <laughs> โอเค เราเอาแผ่นไม้ที่เราเก็บมาแปะหน้าต่างก่อนนะฮะ เรียบร้อย ช่าง easy เหลือเกิน เราเหลือ อี ซี เอ็ม นะฮะ ก็คือตัวตัดสัญญาณเนาะ แบบไม่ให้โทรใครโทรเข้าโทรออกได้ ผมพกมาสองอันนะ เรามาเปิดตู้ เอ ที เอ็ม ได้ นี่ไง โหยได้มาสามแสนเหรียญนะ สุดยอด โอเคฮะ นี่ก็ถือว่าผ่านแล้วนะ ที่เหลือก็คือเก็บเงินเนาะ ต่อไปเราก็มาเก็บนี่ไง อ่า สว่านนะฮะ เฮ้ย มี มีคนเดินมา ไม่เห็นกูจริงเหรอ นี่แล้วสว่านมาเจาะนะฮะ ที่เหลือก็แค่รอเวลา แค่นั้นเอง easy มาก ห้านาที เวลาก็ดูตรงนี้นะฮะ สองร้อยสี่สิบแปด วิ ก็ประมาณ ประมาณ ห้านาทีละมั้ง ที่เหลือผมขอเก็บอันนี้นะ เอาไว้ปลดล็อกอุปกรณ์แต่งอาวุธ ด่านนี้ผมเล่นจนชินแล้วนะ ผมรู้หมดแล้วว่าไอ้พวกนี้มันอยู่ตรงไหนบ้าง เก็บไปเรื่อยๆแล้วมันจะปลดล็อกอา อาวุธให้เรานะฮะ มันเป็นเหมือนแพ็กเกจยาอะไรสักอย่าง โอเค ดาดฟ้าก็มี มีประมาณ สี่ถึงห้า ห่อ ตรงนี้มีไหม ตรงนี้ไม่มีเหรอ ตรงนี้มี โอเค มันจะกระซิบทำไมเนี่ย ตัวละครเนี่ย โอเคฮะ ตรงนี้น่าจะมีปะ อ่า ตรงนี้ไม่มี ถือว่าง่ายนะฮะ ตอนนี้ เพราะตำรวจมันเดินออกนอกธนาคารบ่อย ก็เลยทำให้ง่ายนะ ถ้าตำรวจเดินอยู่แต่ในธนาคาร ในธนาคารจะยาก ยากมากนะฮะ ปกติผมเล่นด่านนี้คนเดียว อันนี้คือโซโล่นะ เล่นคนเดียวเลย จะเล่นด่านนี้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีกว่าจะผ่าน ตอนนี้ถือว่าง่ายมาก อืม มีตรงไหนอีกวะ อ่า เราเจอแผ่นไม้อีกแล้วฮะ เก็บ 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 โอเค เฮ้ย ใครเดินมาวะ เฮ้ย โอเค เราจะไม่ยิงมันนะฮะ คือที่ผมต้องยิง อ่า ตัว ตัว ตัวเขาเรียกอะไรวะ ประชาชนในธนาคารอ่ะ เพราะว่าถ้าไม่ยิงอ่ะ มันจะโทรแจ้งตำรวจนะฮะ ตำรวจก็จะมา จะทำให้การปล้นเรายาก เพราะผมไม่ได้เอาอาวุธหนักอะไรมาเลยอ่ะ ผมเอามาแต่อาวุธที่แบบว่า แบบว่ายังไงอ่ะ อาวุธเบาที่เก็บเสียงอ่ะ อ่าเจอไม้อีกแล้ว ปกติมันจะมีให้เก็บตรงนี้อันนึงนะฮะเนี่ย โอเค ที่เหลือแค่รอเวลานะฮะอาจจะดูน่าเบื่อเนาะ คือมันสนุกตอนตอน stealth นี่แหละฮะพอ stealth ได้สำเร็จมันก็น่าเบื่อละ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามกอเวลาให้เนาะ อ้าวสว่านเราเกิดมีปัญหาฮะเราต้องไปซ่อมเนาะ อุ้ยตอนนี้ได้เกินครึ่งแล้วฮะใกล้จะเสร็จแล้ว เฮ้ยเหลืออีกเก้าสิบแปดวิเองนาทีครึ่ง โอเค บอกว่าคงไม่มีอะไรแล้วนะ อ๋อในห้องผู้จัดการมีเงินให้ด้วยเว้ย จำจำมีใครเล่นไพ่อยู่เนี่ยไม่ใช่โอ้ยิงแล้วหน้าจอกระจายเลยก็เจ๋ง อันนี้คือลูกซองนะฮะลูกซองสั้นผมยิงให้ดู ยิงตรงไหนดี อ่ะตรงนี้กัน เห็นไหมมันเป็นลูกซองสั้นเลย ดูดิไม่เห็นวะ นี่ไงลูกตะกั่วอยู่ข้างในบานอ่ะ นี่คือกระจกกระจกกันกระสุนนะ เจอลูกซองไปนัดเดียวรู้เรื่องลูกซองถือว่าแรงมาก อันนี้คือปืนลูกซองจริงๆนะลองไป search ดูได้นะชื่อมันชื่อจังเกิลอะไรสักอย่าง ยี่สิบเอ็ดวิฮะ ถ้าเรายิงแบบไม่เล็งผ่าน scope อะลูกกระสุนจะกระจายนะฮะผมจะลองเล็งผ่าน scope ดูอันนี้คือกลุ่มกระสุนที่ไม่เล็งผ่าน scope นะอันนี้คือเล็งผ่าน scope ไม่ได้เกาะกลุ่มมากขึ้นมาโอเคได้แล้วได้แล้วมาทำไมดูปืนเราสักหน่อยโอ้โหเท่อะมันแจ่มอะ โอเคนี่เป็นสีแดงนี่ไง เนี่ยกรงเหล็กที่ผมบอกอะ มันชอบล็อกถ้าไม่งั้นน่ะเราต้องเสียเวลาใช้สว่านเจาะอีกนานมากนะฮะแต่เราเอากุญแจมาด้วยไงเป็นเหมือนกุญแจผีอะฮะ บางทีก็ขายครั้งแรกได้เลยก็ขายไปเรื่อยๆนะมันจะไวกว่าเยอะเลยหูยข้างในทองเต็มเลยว่ะ โอเค เย่เรียบร้อยหูยทอง คุณผู้ชมฮะดูทองดิ ชีวิตจริงเคยมีอย่างนี้เปล่า ผมขอเก็บอันนี้ไว้ข้างหลังก่อนนะผมจะแคปรูป แคปรูปไปทำปกนะฮะ โหยิ่งกว่าทองม้วนอ่ะสุดยอด นี่ก็ได้เป็นล้านเหรียญแล้วมั้งเนี่ย เย่รถเราอยู่ข้างหลังนะ คือผมจะบอกว่าไอ้พวกตู้เซฟอันนี้ก็เปิดได้นะตู้เล็กๆเนี่ย แต่ผมขี้เกียจเปิดนะ เราต้องมีเลื่อยอะถ้าเอาเลื่อยมามันจะเปิดได้ไวนะเป็นเลื่อยไฟฟ้า นี่มี มีเพชรอยู่ด้วย หมื่นสามเหรียญ หมื่นสามพันเหรียญโอเค เราขนทองออกมาแล้วเราก็ไปกัน ง่ายมาก เป็นการปล้นที่ง่ายที่สุด นี่คือยากสุดแล้วเหรอ ทำไมดูเหมือนมันง่ายๆจังวะ โอเครถเราอยู่ข้างหลังนะฮะ อ้าวกระสุนหมด เดี๋ยวเราจะโยนกระเป๋าไว้ตรงนี้นะ เพื่อให้ง่ายต่อการขนย้ายนะฮะ โหหนักมากอะ่ะ ดูดิ กระโดดไม่ขึ้นเลยอะ ลองดูไม่มีกระเป๋านะ คือน้ำหนักทองไม่โคตรหนัก นี่ถ้าแบกตอนที่แบบว่าตำรวจอยู่ด้วยนะ โห โดนยิงตายห่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่าระดับยากสุดนี่ทองกระเป๋าละเท่าไหร่ โอเค ไป นี่หวังว่าคงจะไม่มีใครเดินมา อันนี้ก็เพื่อนเรานะฮะ ซิดนีย์ ผมซื้อ ดี แอล ซี มาแล้ว อันนี้ก็บูช ซื้อ ดี แอล ซี มาแล้วเหมือนกัน ดี แอล ซี เกมนี้แม่งโคตรเยอะ เยอะมาก หูยกระเป๋าละหกแสน หกแสนหกหมื่นเหรียญเลยนะฮะ หกสี่ยี่สิบสี่ โอ้โห สองล้านสี่ประมาณสองล้านหกอะ ทั้งหมดแล้ว โอเค ไม่มีใครมาใช่ไหมนู่นไง มีคนอยู่ เราจะไม่ยิงนะฮะ เราจะไม่ยิงใครที่ไม่จำเป็นนะครับ เฮ้ย ผมซื้อ ดี แอล ซี รถมาแล้วไม่ใช่เหรอวะ ทำไมรถมันเป็นสีนี้อยู่วะ โอเค เราได้มาทั้งหมด สองล้านหกแสนเหรียญนะฮะ กระโดดเข้ารถไปเลย
静まった墓場の。
เย้ ผ่านแล้ว อุ้ย ปลดล็อก achievement ด้วย แจม ปลดล็อกรางวัลความสำเร็จนะฮะ คือง่ายมากอะ ใช้เวลาปล้นไม่กี่นาทีวะ สิบสามนาทีเอง ได้เงินมาทั้งหมด หนึ่งล้านเหรียญพอดีเลยนะฮะ แหม ถ้าชีวิตจริงมีบ้างก็ดีสิ โอเค นี่คือผมเวลตันแล้วนะ อันนี้ก็รอมันอัพ อี เอ็กซ์ พี นะ โอเคครับผม เรามาเลือกการ์ดกันต่อ ครั้งที่แล้วผมได้ <laughs> ผมได้ตู้เซฟด้วยนะ เปิดได้กล่องตู้เซฟสีแดงไม่โคตรดีใจ ที่ไหนได้ขายได้ยี่สิบกว่าบาท โอเค นี่คือตัวละครที่ผมใช้นะฮะ จีโร่ โอเคครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ถ้าชอบนะฝากไลค์ ฝากคอมเมนต์ ฝากแชร์ได้นะครับผม ซับสไครบ์ให้ด้วยนะจ๊ะ ไป ไปแล้วจ้า